จะดีกว่าไหมถ้ามีประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองสินเชื่อรถยนต์ที่ช่วยให้คุณและครอบครัวหมดกังวลกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน TTB Smile Car ประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองสินเชื่อรถยนต์ที่ช่วยให้คุณหมดกังวลด้วยความคุ้มครองที่ครอบคลุม อุ่นใจเพราะคุ้มครองชีวิตเท่าวงเงินสินเชื่อหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันคนในครอบครัวของคุณไม่ต้องรับภาระหนี้สินอุ่นใจยิ่งขึ้นหากเป็นบุคคลทุพพลภาพสิ้นเชิงชั่วคราวหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเนื่องมาจากการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วย TTB Smile Car ช่วยชำระหนี้บัญชีสินเชื่อให้ไม่ว่าคุณจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ใดก็คุ้มครอง 24 ชั่วโมงทุกที่ทั่วโลกสุขใจไม่เป็นภาระด้วยการชำระเบี้ยเพียงครั้งเดียวแถมยังสบายใจให้คุณวางแผนล่วงหน้าได้อย่างลงตัวไม่ต้องกลัวว่าจะมีหนี้ค้างชำระเราขอยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเข้าใจประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองสินเชื่อรถยนต์ TTB Smile Car มากยิ่งขึ้นหากตอนนี้คุณมีเงินเก็บ 1 ล้านบาทและมีหนี้เช่าซื้อรถยนต์ 800,000 บาทถ้ามีประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองสินเชื่อรถยนต์ TTB Smile Car กรณีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน TTB Smile Car ช่วยชำระหนี้บัญชีสินเชื่อให้และเงินเก็บของคุณก็ยังอยู่เท่าเดิมครอบครัวยังมีเงินเหลือไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอีกด้วยหรือต่อยอดอื่นๆได้และรถยนต์ก็ยังเป็นของครอบครัวแต่ปลอดภาระหนี้แล้วหรือกรณีบาดเจ็บหนักจนต้องสูญเสียอวัยวะเป็นบุคคลทุพพลภาพสิ้นเชิงชั่วคราวหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง TTB Smile Car ก็ช่วยคุณชำระหนี้สินเชื่อให้แล้วถ้าไม่มีประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองสินเชื่อรถยนต์จะเป็นอย่างไรถ้าครอบครัวต้องการรักษารถยนต์ไว้ต้องนำเงินเก็บที่มีไปชำระหนี้สินเชื่อทำให้เงินเก็บน้อยลงอีกทั้งยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกและถ้ามีเงินเก็บไม่เพียงพออาจทำให้สูญเสียกรรมสิทธิ์รถยนต์ไปข้อแนะนำในการซื้อประกันผ่านธนาคารที่ควรทราบ TTB Smile Car พร้อมดูแลไม่ว่าคุณจะมีครอบครัวหรือเป็นโสดหากมีประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองสินเชื่อรถยนต์ไว้ก็อุ่นใจกว่าหากคุณสนใจทำประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองสินเชื่อรถยนต์ TTB Smile Car สามารถสอบถามได้ที่เจ้าหน้าที่สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ที่สำคัญคนโสดก็ซื้อได้เช่นกันนะครับหรือสอบถามได้ทางช่องทางต่างๆของธนาคารรับประกันชีวิตโดย พรูเด็นเชียลประกันชีวิต
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ทีทีบี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น